พระธาตุอานนท์ ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางจังหวัดยโสธร บุคคลน้อยนักน้อยหนาที่จะได้แวะเวียนมากราบไหว้ เป็นสัญลักษณ์อันล้ำค่าของชาวพุทธ อันว่าพระอานนท์คือผู้จารึกธรรม ของพระพุทธเจ้า ผู้ได้ตรัสรู้แล้ว ทรงสั่งสอนปวงชนเวไนยสัตว์ทั่วล่า แต่พระพุทธองค์ได้โปรดให้พระอานนท์ผู้รับพระธรรม เป็นพุทธอุปถาก เมื่อพระพุทธองค์ตรัสสอนที่ใดแล้วจงกลับมาสอนพระอานนท์ด้วย คำกล่าวนี้ จึงเป็นคำที่ กล่าวได้ว่า พระอานนท์คือผู้จารึกธรรมทุกๆอย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนแก่มวลไนยสัตว์ทั้งหลาย บัดนี้ ข้าพเจ้าได้นำท่านเข้ามาสู่ สัญลักษณ์พระธาตุอานนท์และ รูปปั้นของพระอานนท์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระธาตุอานนท์ ตั้งสูงตระหง่านอยู่ณ วัด ข้างที่ว่าการอำเภอจังหวัด เมืองยโสธร ขอบุญกุศลส่วนนี้ที่ท่านได้กราบไหว้บูชาหรือได้เห็นแล้วแม้ได้ไปก็ดีได้ไปกราบไหว้ก็ดีได้เห็นก็ดีขอท่านจงเป็นผู้ประสบโชคชัยทั้งหลาย จงพ้นจากภัยมารทั้งหลาย อันได้มาแล้วและขอให้ท่านได้เป็นผู้ที่รู้แจ้งธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนแล้วซึ่งพระอานนท์ได้รับเอาธรรมของพระพุทธองค์ ที่สอนที่แห่งใดก็ตาม เมื่อกลับแล้วต้องไปสอนธรรมอันนั้นอีกให้กับพระอานนท์ ฉะนั้นพระอานนท์เกินเป็นผู้รับภาระธรรมของพระพุทธเจ้าในศาสนานี้ในพุทธโคดมนี้ ขอ